สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า วันเสาร์แล้วเนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือที่จริงมันเป็นเจ็ดกับศูนย์เด้อเราเปลี่ยนเป็นเก้านะ เพื่อนๆจะเล่นเจ็ดก็ได้นะ เจ็ดศูนย์ แปดกับหนึ่งนะ ก็ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด แปดเก้าศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ นะ จับคู่ก็ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า จะเป็น เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็ได้นะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับแปด สองกับหกตัวรอง ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดแปด จับคู่ก็ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปด แปดหกหกแปด หกศูนย์ศูนย์หก หกสองสองหก นะ แปดศูนย์ แปดสอง ศูนย์หก หกแปด หกศูนย์ ง่ายๆสั้นๆเนาะ สามตัวก็ เก้าสองหก หกแปดสอง แล้วก็ หกแปดศูนย์ สองหกศูนย์ ในเด้อจับเอาเองนะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือ สามกับหก ตัวรองก็คือ ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด จับคู่ก็ สามหก หกหก สาม หก สามห้า ห้าสาม สามแปด แปดสาม แปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปด นะ หกแปดสาม หนึ่งหกสาม สามแปดห้า แล้วก็ หนึ่งแปดสาม ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับแปด ตัวรองก็คือ สี่กับสาม สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด สามแปดหก สี่สามหก สี่ สองสองสี่ สี่สี่สาม จับคู่ก็ สองสี่ สี่สอง สี่สาม สามสี่ สองสาม สามสอง แปดสาม สามแปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับทั้งสี่แนวทางนี่นะเลข อันไหนเหมือนกันก็เอามาซื้อกัน วันนี้รู้สึกว่าจะแปดเด่นเด้อทุกแนวทางเลยวันนี้แปดกับสองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ